สวัสดีครับ มา พบกับช่องไอแซ็ค คนหากินครับ มื้อนี้กะ มา ยามกับหนูนะครับผม ป่าอ้อยคือเก่าครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่เก่าที่เดิมที่มันๆนะครับ เลยกัดมารับชมกันได้เลยนะครับผม <coughs> โอ้ นี่ครับหมาย เรา โอ้ขุดขึ้นใหม่ๆไหม โอ้ปกติครับ ยังอยู่คือเก่า อาไว้นี่นะครับ แส่ไว้จาก 3-4 มือนี่ ป่าอ้อยครับ ป่าอ้อย อ้อยคั้นน้ำ ว้าบ โอ้มากินครับ เอาให้เพิ่นกินได้เต็มที่ จอกิน ต้องมีเผลอสักมือนะครับ ภายใน 3-4 มือนี่ โอ้ ครับไม้ บวบปึ๊บเอ้ย เนาะคือมันนั่นแท้ อุ้ยบักใหญ่เลยครับผม โอ้ย สุดยอดสุดยอดครับ ตัวนี้ เบิ่งนะครับเบิ่งตัวหนู นอนเอ็ดเลด คากองห้ำอยู่ครับ ใส่ห้ำครับ โอ้แกยากครับมือเดียว ใส่โทรศัพท์ถ่ายก็เป็นอย่างซี่แล้วครับ เจิงครับผม โอ้โห เบิ่งเขาหนูด้วยครับผม โอ้โต ตัวนี้ก็ 8 ขีด 9 ขีดพุ้นละครับ ไป มาแล้วครับ มาแล้ว เบิ่งหลังต่อไป โอ้โห โคตรบอกสุดยอด ปริญญาโท หนูจบปริญญาครับในนี้ โอ้ ก็เหลืออยู่ประมาณสามสี่อันครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ โอ้ หนาว โอ้ย โอ้ย สั่งเด้ พุ้นล่ะ ขุดสระจนมุ่น กับบ่อลั่น ยอดครับ พี่น้อง เบิ่งขี้ใหม่ๆ เลย สดๆ ยอดหลี จบปริญญาแล้วนี่ หนูนะ โอ้ ขี้เกือบนิ้วก้อยพุ้น กับดักก็เหลืออีกสองอันสุดท้ายครับ มื้อนี้ก็จะเย็นแน่ 10 องศา โอ้ การฉลาด การกินยังอยู่ปกติ ไปเบิ่งอีกอันหนึ่งครับผม สิหมานอยู่บ่ ใส่อยู่ประมาณแปดอันครับ กับดักใส่อยู่แปดอัน ไอ้นอตัวนี้ โอ้โห มิดจัดครับ เอาครับ คือสิมาตัวเดียวนี่แหละครับผม เอา อันนี้ก็สุดยอดแล้วครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องไอแซ็คคนหากินด้วยครับผม สวัสดีครับ